เมื่อเด็กหนุ่มได้รับพลังสายฟ้าจากเทพเจ้า เขาจึงต้องใช้มันกอบกู้โลกจากเหล่าซูเปอร์วายร้าย เรื่องราวจะเป็นยังไง เขาจะจัดการพวกมันสำเร็จหรือไม่ วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่องซาแซม ถ้าพร้อมแล้ว ลุย เริ่มต้นเรื่องนะครับ ย้อนกลับไปในปี 1974 เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อแท็ดครับ เขากำลังหมกมุ่นอยู่กับของเล่นบางอย่าง ที่มีลักษณะเหมือนกับลูกแก้ว ซึ่งพ่อกับพี่ชายของเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องตลก แทนที่จะเอาเวลาไปสนใจเรื่องอื่น ในระหว่างนั้นมันได้แสดงอักขระโบราณสลับไปมา แท็ดโทษพี่ชายที่ทำของเล่นของเขาพัง เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาพ่อกับพี่ชายก็หายตัวไป จากนั้นรถก็วิ่งเร็วขึ้น และโผล่เข้ามาในอีกมิติหนึ่ง แท็ดเปิดประตูลงมาก็ต้องอึ้งกับสิ่งที่เห็น เพราะตรงหน้ากลับไม่ใช่ถนน แต่เป็นปราสาทสูงใหญ่ที่ดูน่ากลัวไม่ใช่น้อย เขาเดินตรงเข้ามาในทางเดินเล็กๆ และพบกับใครบางคนที่กำลังรออยู่ ผู้ชายคนนี้ชื่อซาแซมครับ เป็นพ่อมดคนสุดท้ายที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ และทำหน้าที่ปกป้องอาณาจักรจากพวกปีศาจ7ตัว ที่พวกมันถูกสาปให้กลายเป็นหินนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ซาแซมมีพลังที่อ่อนแอลง จึงต้องการค้นหาแชมเปี้ยนคนใหม่ มารับพลังวิเศษต่อจากเขา และใครที่ได้ครอบครองไม้เท้านี้ จะได้รับพลังวิเศษจากเขาทั้งหมดครับ แทดตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินแบบนั้น แต่ก่อนอื่นมันก็ต้องมีการทดสอบก่อนนะ เจ้าปีศาจ7ตัวบอกกับแท็กว่าห้ามเชื่อพ่อมดซาแซม มันนะโกหก พวกเรามอบพลังให้เจ้าได้ จงรับเอาดวงตาวิเศษไป แท็กมองมาที่ดวงตาลูกใหญ่ที่กำลังเรืองแสงสวยงาม พวกปีศาจ7ตัวบอกต่อว่า จงรับมันไป ทุกคนมองว่าเจ้าอ่อนแอ จงเอามันไปแสดงให้พวกเขาเห็นพลังของเจ้าซะ แทดเอื้อมมือไปหยิบดวงตาเรืองแสง ซาแซมเตือนไม่ให้เขาทำแบบนั้นและบอกต่อว่า มีเพียงแค่คนที่มีหัวใจบริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะต้านทานกิเลสได้ แต่เจ้าไม่มีวันคู่ควร พ่อมดซาแซมส่งเขากลับมายังโลกมนุษย์ แทดรู้ว่าตัวเองกลับมาอยู่บนรถและรู้ว่าเหตุการณ์เมื่อกี้นี้เขาไม่ได้ฝันไป เขาพยายามโวยวายที่จะหาทางกลับไปรับพลังวิเศษนั่น จนทำให้รถที่นั่งมานั้นเกือบพลิกคว่ำลงข้างทาง แทดอธิบายให้ฟังว่าเขาถูกพ่อมดพาไปที่ปราสาทแห่งหนึ่งมา พอพูดด้วยน้ำเสียงโมโห หยุดพูดได้แล้วไอ้เด็กงี่เง่า วันๆเอาแต่แหกปากงอแง แกเกือบทำเราตายแล้วเห็นไหม อยู่ๆได้มีรถคันหนึ่งขับพุ่งชนมาที่รถของเขา จนทำให้รถพลิกคว่ำหลายตลบ พี่ชายหันมาบอกกับเขาด้วยความโมโห แก แกเป็นคนที่ก่อเรื่องทั้งหมด กลับมาที่ปัจจุบัน เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อบิลลี่แบทสันครับ เด็กสุดเกรียนที่ชอบกวนตีนตำรวจเป็นชีวิตจิตใจ และวันนี้มันก็เอาอีกแล้ว บิลลี่หลอกให้ตำรวจมาที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง โกหกว่ามีโจรอยู่ในร้าน พอตำรวจเดินเข้าไปเขาก็จัดการปิดประตู ขังตำรวจไว้ในนั้น แถมยังเยาะเย้ยด้วยความสะใจ บิลลี่รีบเข้าไปในรถตำรวจ และค้นหาข้อมูลบางอย่างที่อยู่ในโน้ตบุ๊ก เขาจดชื่อที่อยู่ใครคนหนึ่งที่มีนามสกุลเดียวกับเขา เมื่อได้สิ่งที่ต้องการบิลลี่ก็รีบวิ่งหนีไปครับ จากนั้นเขาก็มาที่บ้านหลังหนึ่งตามที่อยู่ที่ได้มาจากโน้ตบุ๊กของตำรวจ บิลลี่มองดูบ้านหลังนั้นพร้อมกับถอนหายใจออกมา ภาพย้อนกลับมาในอดีต วิลลี่ได้มาเที่ยวสวนสนุกกับแม่ครับ ขณะนั้นเองวิลลี่พยายามก้มเก็บของเล่นทำให้พลัดหลงกับแม่ มีคนแจ้งตำรวจและพาตัววิลลี่มารอเพื่อให้แม่มารับ แต่เธอก็ไม่กลับมา ตัดภาพมาที่ปัจจุบันที่วิลลี่ต้องทำแบบนั้นกับตำรวจ ก็เพื่อจะตามหาข้อมูลเกี่ยวกับแม่ของเขา จนตอนนี้บิลลี่รู้แล้วว่าเธออาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ เขาตัดสินใจเดินเข้าไปกดกริ่งหน้าบ้าน จากนั้นก็มีผู้หญิงเดินออกมา ดูเหมือนจะมาผิดบ้านนะบิลลี่ ขณะนั้นตำรวจที่โดนบิลลี่เล่นงานก็ตามมาเจอ บิลลี่ถูกจับและพาส่งมาที่สถานคุมประพฤติ เขาหนีออกจากบ้านเด็กกำพร้ามา6ทีจนเจ้าหน้าที่คนนี้เอือมระอากับพฤติกรรมของเขา เจ้าหน้าที่คนนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมบิลลี่ต้องหนีจากที่ดีๆ ไปตามหาคนคนหนึ่งที่ไม่ต้องการเขา แถมยังมีสมุดที่ใช้จดชื่อใครที่ใช้นามสกุลเดียวกับเขา เอาไว้ถึง70กว่าชื่อ ที่บิลลี่คิดว่าเป็นแม่ตัวเอง และเขาก็ไปหาคนพวกนั้นมาทั้งหมดแล้ว ซึ่งบิลลี่ยังเชื่อว่าแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ครับ เจ้าหน้าที่เดินมาบอกกับบิลลี่ ว่าตอนนี้มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่เป็นบ้านรับเลี้ยงเด็กต้องการที่จะรับเลี้ยงเขา แต่บิลลี่ก็ยังยืนยันว่าเขาน่ะดูแลตัวเองได้ เธอบอกกับบิลลี่รอให้เธออายุ 18 ก่อนนะ ฉันไม่ต้องการเห็นเธอนอนอยู่ข้างถนน เพื่อตามหาคนที่ไม่เคยตามหาเธอเลยทำให้บิลลี่ต้องจำใจยอมมาที่บ้านของสามีภรรยาคู่นี้ครับ ทั้งสองทักทายเขาด้วยคำพูดสนุกสนาน เพราะต้องการที่จะสร้างสัมพันธ์ และไม่อยากให้บิลลี่เก่งจนเกินไป เมื่อกลับมาถึงบ้าน ซึ่งบิลลี่คิดว่าคงมีแค่เขาคนเดียว แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ บ้านนี้รับอุปการะเด็กกำพร้าถึง 5 คน รวมบิลลี่ด้วยก็เป็น 6 คน ทั้งหมดทักทายและต้อนรับเขาเป็นอย่างดี เธอพาบิลลี่เดินขึ้นมาที่ห้องนอน ซึ่งเขาจะได้อยู่ห้องเดียวกับเพื่อนใหม่ที่ชื่อเฟดดี้ครับ และเฟดดี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบซูเปอร์ฮีโร่มากๆ ทั้งสองทักทายกันแต่ดูเหมือนบิลลี่จะไม่ได้สนใจเลยสักนิด ภาพตัดมาที่แท็ดชายหนุ่มที่เกือบทำพ่อตัวเองตายในวันนั้น ตอนนี้เขาโตขึ้นมากแล้วนะ ซึ่งแท็ดยังคงหมกมุ่นกับสัญลักษณ์อักขระโบราณ จนถึงขั้นตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อศึกษากันเลยทีเดียว เพราะว่าเขารู้ว่าใครที่เห็นสัญลักษณ์นี้จะเป็นผู้ถูกเลือกให้เป็นแชมเปี้ยน แท็ดกลับมาที่ห้องทำงานพร้อมกับเลื่อนประตูบานหนึ่งออกมา จากนั้นเขาก็เขียนสัญลักษณ์ที่ได้มาใหม่ลงในประตู หลังจากที่แท็ดศึกษามานานหลายปี ตอนนี้เขาสามารถแก้สัญลักษณ์จนสามารถเปิดประตูเชื่อมต่อมิติ กลับไปยังปราสาทที่เขาเคยเข้าไปในตอนที่อยู่บนรถได้แล้วครับ แท็ดเดินเข้าไปในนั้นและเห็นพ่อมดซาแซมกำลังยืนรออยู่ ท่านจำผมไม่ได้ใช่ไหม เขาถามขึ้นจำได้สิ เจ้าคือเด็กคนนั้น เจ้าบังอาจบุกรุกอาณาจักรของข้างั้นหรอ แท็ดพูดด้วยน้ำเสียงโมโห ท่านรู้ไหมว่าเด็กที่โดนท่านบอกว่าไม่ดีพอจะรู้สึกยังไง พูดจบเขาก็เดินตรงมาที่แท่นวาง และหยิบดวงตาเรืองแสงขึ้นมาถือไว้ในมือ จากนั้นปีศาจทั้ง7ก็ถูกปลดปล่อยให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง และตอนนี้พวกมันได้เจอแชมเปี้ยนของตัวเองแล้วครับพ่อมดซาแซมต่อสู้เพื่อต้องการจะหยุดพวกมัน แต่เขาก็ไม่สามารถเอาชนะพลังของพวกมันได้ ดวงตาเรืองแสงลอยมาหยุดที่ตรงหน้า ก่อนจะพุ่งเข้าไปในดวงตาของเขาทำให้ตอนนี้แท็กมีร่างกายอันทรงพลัง และเป็นแชมเปี้ยนที่ถูกปีศาจทั้ง7ตัว หลอกใช้ร่างกายของเขาไปฆ่าคนบริสุทธิ์ต่อจากนี้ผมจะขอเรียกแท็กว่าซูเปอร์วายร้ายนะครับกลับมาที่บิลลี่หลังจากเลิกเรียนเขากลับบ้านตามปกติแต่เฟรดดี้ถูกพวกเด็กเวรขับรถเข้ามาชนและถูกพวกมันซ้อมบิลลี่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้สนใจจนเขาได้ยินพวกนั้นพูดคำว่าแกกลับบ้านไปฟ้องแม่ไปอ้าวแกไม่มีแม่นี่หว่าเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นก็เดินมาจัดการพวกมันทั้งสองแต่แล้วเขาก็ถูกพวกมันเอาคืนบิลลี่วิ่งหนีพวกเด็กเวรและขึ้นมาบนรถไฟได้ทันเวลาก่อนที่พวกมันจะตามเข้ามาทำร้ายเขาดูเหมือนบิลลี่จะชอบใช้ชีวิตแบบนี้มากกว่านะขณะนั้นเองตัวอักษรบนรถไฟก็เปลี่ยนเป็นตัวอักขระโบราณจากนั้นทุกคนบนรถไฟก็หายไปบิลลี่งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นสักพักทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเขาเดินลงจากรถไฟแทนที่มันจะเป็นสถานีที่มีคนพลุกพล่านแต่กลับเป็นปราสาทที่สูงใหญ่ดูน่ากลัวและเป็นที่เดียวกับที่แทดมาหาพ่อมดซาแซมครับบิลลี่เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆจนมาเจอพ่อมดซาแซมที่กำลังนั่งรออยู่เขาบอกกับบิลลี่ข้าคือพ่อมดคนสุดท้ายของโลกใบนี้พร้อมกับโชว์เวทมนต์ให้ดูและอธิบายต่อว่าเมื่อนานมาแล้วพ่อมดได้คัดเลือกแชมเปี้ยนแบบไม่ยั้งคิดก็คืออยากได้คนไหนก็เลือกเอาเลยตามใจทำให้แชมเปี้ยนคนนั้นได้ใช้พลังของตัวเองเพื่อการล้างแค้นและปลดปล่อยปีศาจทั้ง7ตัวขึ้นมาบนโลกเพราะเหตุนี้เองพ่อมดซาแซมจึงไม่ยอมให้เวทมนต์กับใครง่ายๆจนกว่าจะเจอคนที่ดีจริงๆบิลลี่รู้แบบนั้นเขาก็ตอบปฏิเสธและบอกว่าผมน่ะไม่ใช่คนดีอะไรหรอกนะพ่อมดซาแซมยืนยันว่าต้องเป็นบิลลี่เท่านั้นพร้อมกับสั่งให้เขาวางมือลงบนไม้เท้าและเอ่ยชื่อซาแซมพลังทั้งหมดก็จะถูกถ่ายทอดไปที่ตัวเขาซึ่งตอนนี้พ่อมดซาแซมได้เลือกให้บิลลี่เป็นแชมเปี้ยนคนต่อไปแต่อยู่ที่ตัวเขาจะรับมันไว้หรือไม่บิลลี่ตัดสินใจวางมือลงบนไม้เท้าพร้อมกับพูดคำว่าซาแซมจากนั้นพลังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพลังแข็งแกร่งของเฮอร์คิวลิสอดทนเหมือนแอตลาสอำนาจของเทพซูสความเร็วเหมือนเทพเมอร์คิวรีได้เข้าไปอยู่ในตัวของบิลลี่แล้วครับเขามองดูก็ต้องตกใจที่ตัวเองมีร่างกายที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นใส่ชุดฮีโร่ที่โคตรจะเฟี้ยวและนี่คือร่างศักยภาพสูงสุดของบิลลี่ระหว่างนั้นร่างกายของพ่อมดซาแซมก็สลายหายไปเพราะได้มอบพลังทั้งหมดให้บิลลี่แล้วส่วนบิลลี่ก็วาร์ปกลับมานั่งบนรถไฟอีกครั้งทุกคนบนรถไฟเห็นแบบนั้นก็งงสิครับแต่งตัวอะไรของมันวะบิลลี่กลับมาที่บ้านพร้อมกับร่างกายที่ยังเป็นแชมเปี้ยนและขอร้องให้เฟดดี้ช่วยทีแรกเขาก็ตกใจนะคิดว่าเป็นโจรบิลลี่พยายามอธิบายให้ฟังว่าเขาคือบิลลี่จริงๆและบอกให้ตามมาเจอกันที่สวนสาธารณะเฟดดี้ตามมาก็เจอกับบิลลี่กำลังยืนรออยู่เขาขอร้องให้เฟดดี้ช่วยเพราะรู้ว่าเฟดดี้มีความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพวกฮีโร่เฟดดี้ขอพิสูจน์ด้วยการใช้มือสัมผัสก็รับรู้ถึงพลังในตัวของบิลลี่และรู้ว่ามันเจ๋งมากๆแต่จะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าบิลลี่นั้นมีพลังวิเศษอะไรบ้างทั้งสองก็เลยทดสอบด้วยการบินเป็นอันดับแรกดูแล้วนายคงจะบินไม่ได้นะบิลลี่ระหว่างนั้นเองบิลลี่ชี้นิ้วขึ้นมาแบบเผลอๆจากนั้นก็มีสายฟ้าพุ่งออกมาจากปลายนิ้วของเขาทำให้เฟดดี้รู้ว่าบิลลี่มีพลังสายฟ้าทั้งสองดีใจมากๆมวนละครับบาทนี้หาแนวเล่นตัว ในขณะที่ทั้งสองกำลังสนุกกับพลังวิเศษ มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือ เฟดดี้สื่อความหมายให้บิลลี่ ลุยเลยพวก นายมีพลังวิเศษนะ เขาพุ่งเข้าไปเหมือนเดอะแฟลชโดยที่ไม่รู้ตัว และนี่คือพลังอีกหนึ่งอย่างก็คือ hyper speed ที่บิลลี่ได้รับมาจากเทพเมอร์คิวรีเขาใช้พลังจัดการโจรกระจอก จนผู้หญิงคนนี้มอบเงินให้บิลลี่เป็นค่าตอบแทนถึง 73 เหรียญ ดีใจสิครับทีนี้ งานแรกก็ได้เงินแบบชิลๆ บิลลี่ก็เลยคิดอะไรดีๆออก เขาเดินเข้ามาซื้อเบียร์ในร้านสะดวกซื้อ เพราะรู้ว่าตอนนี้ตัวโตเหมือนกับผู้ใหญ่ ก็เลยอยากลองจะซื้อเบียร์กินดู ขณะนั้นเองได้มีโจรสองคนบุกเข้ามาปล้นในร้าน เฟดดี้บอกว่านี่แหละ โอกาสของนายแล้วที่จะโชว์พลังให้ทุกคนดู บิลลี่เข้าไปแย่งปืน จากนั้นโจรอีกคนก็ยิงสวนมาที่เขาทันที แต่กระสุนยิงไม่เข้าครับ เฟดดี้เห็นแบบนั้นก็อึ้งอีกรอบ ส่วนบิลลี่ก็ไม่ต่างกัน เฟดดี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปวิดีโอเก็บไว้ แต่พวกโจรมันก็ไม่เชื่อนะ ก็เลยจัดการใช้ปืนยิงไปที่หน้าของบิลลี่ สรุปลูกกระสุนปืนไม่สามารถทำอะไรบิลลี่ได้เลยจริงๆครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงตลก มันแค่จั๊กจี้คันๆ จากนั้นก็หันกลับไปหาโจรทั้งสอง ซวยสิมึงทีนี้ ทั้งสองแอบย่องเข้ามาในบ้านเพื่อไม่ให้พ่อกับแม่รู้ เพราะว่าตัวบิลลี่ยังอยู่ในร่างของแชมเปี้ยน เมื่อเดินเข้ามาข้างในก็ไม่พ้นสายตาของดาร่า เขาบอกกับเธอว่าเขาน่ะคือบิลลี่เอง มีผู้ชายแก่พาฉันไปที่ปราสาท และบอกให้ฉันพูดคำว่าซาแซม จากนั้นอยู่ๆก็มีสายฟ้าผ่ามาที่ตัวบิลลี่ พร้อมกับร่างกายที่กลับมาเป็นปกติทำให้เฟดดี้รู้ว่าบิลลี่สามารถเปลี่ยนร่างตัวเองได้ด้วยการพูดคำว่าซาแซม โห โคตรเจ๋ง ภาพตัดมาที่แท็ดเข้ามาที่บริษัทซินวาน่าซึ่งเป็นบริษัทพ่อเขาเองครับ แท็ดเดินเข้ามาในห้องประชุม และเล่าเรื่องคืนที่รถชนให้ทุกคนในนั้นฟัง จากนั้นเขาก็จัดการโยนพี่ชายออกจากตึกเป็นคนแรก และนี่คือการแก้แค้นสำหรับการที่เขาโดนดูถูกเหยียดหยามมาตลอดหลายปี แท็ดปล่อยปีศาจ7ตัวมาจากร่างกาย พร้อมกับสั่งให้มันจัดการฆ่าทุกคนในห้องประชุม ปีศาจบอกกับแท็กว่าตอนนี้พ่อมดซาแซมเจอแชมเปี้ยนของตัวเองแล้ว นายต้องไปฆ่าแชมเปี้ยนนั้นซะ ก่อนที่มันจะรู้พลังของตัวเอง แท็ดเดินออกจากห้องประชุม และปิดฉากด้วยการสั่งให้ปีศาจจัดการพ่อของเขาซะ กลับมาที่สองหนุ่ม เขาอาศัยโรงงานร้างแอบโดดเรียนมาทดสอบพลังของบิลลี่ เพราะเฟดดี้อยากจะรู้ว่าเขามีพลังอะไรอีกบ้าง ซึ่งเฟดดี้ก็จะถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ด้วย อย่างเช่นคลิปนี้ การทดสอบพละกำลัง ต่อยแค่ทีเดียว เสาหายไปครึ่งต้น หรือจะเป็นการใช้นิ้วดีดถังน้ำมัน แค่ดีดเบาๆ ถังก็ปลิวแล้วครับน้องๆ อะไรมันจะขนาดนั้น แบ่งมาให้ผมใช้บ้าง ผมจะเอาไปจัดการไอ้ หลังจากนั้นเฟดดี้ก็อัปโหลดทุกคลิปลง YouTube ไม่นานยอดวิวก็พุ่งกระฉูด หยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว เวลาบ้างก็เดินชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ทุกคน เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ว่างงานจริงๆ ในวันต่อมาทั้งสองมาที่โรงเรียน แต่บิลลี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเข้าเรียนด้วย เฟดดี้พูดขึ้น นายจะโดดเรียนแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะ ฉันไม่สน ตอนนี้ฉันไม่ได้วัยเดียวกับนายแล้ว พูดจบบิลลี่ก็เดินจากไป และไม่ได้สนใจที่จะชวนเฟรดดี้ไปด้วยเหมือนอย่างเคย จากนั้นบิลลี่ก็มารับจ็อบถ่ายรูปกับแฟนคลับ ในระหว่างนั้นเองเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินข้ามถนน โดยไม่ดูรถบรรทุกที่ตอนนี้กำลังจะพุ่งมาชน บิลลี่ใช้พลังเข้าไปช่วยชีวิตเธอไว้ได้ทัน ไม่เป็นไรใช่ไหมแมรี่ เขาถามขึ้น ซึ่งเธอก็สงสัยสิครับว่าบิลลี่รู้ชื่อเธอได้ยังไงเขาอยู่บ้านเดียวกันนี่เนาะ แต่บิลลี่จะให้ใครรู้ไม่ได้ครับ ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใคร เขาก็เลยตอบไปว่าอ๋อ พลังวิเศษของผมอย่างหนึ่งก็คือ สามารถเดาชื่อคนได้นะ กลับมาที่เฟรดดี้เขาโกหกบอกทุกคนว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้น่ะคือเพื่อนเขาเอง ซึ่งเฟรดดี้นัดบิลลี่ไว้แล้วครับ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่มา เพราะบิลลี่รู้ว่าเขาต้องปกปิดตัวเองเป็นความลับ แล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาเลย ที่ต้องมาทำให้เฟรดดี้ดูเจ๋ง ที่มีเพื่อนเป็นซูเปอร์ฮีโร่เด็กนักเรียนพากันหัวเราะเฟรดดี้ที่เขาทำไม่ได้เหมือนที่โมไว้หน้าแตกสิครับทีนี้ กลับมาที่บิลลี่ที่กำลังโชว์พลังของตัวเองให้ทุกคนดู พร้อมกับเปิดรับเงินบริจาค คือแบบมันว่างงานจริงๆใช่ไหมเนี่ย ระหว่างนั้นเฟรดดี้ก็โผล่มาด้วยอาการโมโห เรื่องที่เขาต้องขายหน้าในโรงอาหารของโรงเรียน แถมยังโดนเด็กเวรสองคนนั้นแกล้งอีก บิลลี่บอกกับเฟรดดี้ นายพูดของนายเอง ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะไปซะหน่อย ฉันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะพวก นายทำตัวฮีโร่ยังไงบ้าง นายหาเงินได้เท่าไหร่ เฟรดดี้ถามด้วยความโมโห บิลลี่ไม่ได้สนใจคำพูดของเฟรดดี้และยังโชว์ว่าเขาน่าสามารถหาเงินเองได้แล้ว ด้วยพลังของสายฟ้า พูดจบบิลลี่ก็โชว์ให้ดูสักหนึ่งซิงเกิล แต่โชว์เพลินไปหน่อย สายฟ้าเลยไปผ่ายางรถเมล์ที่กำลังวิ่งอยู่บนทางด่วน จนทำให้รถเสียหลักลื่นไถลชนขอบ barrier เกือบตกลงมาที่พื้นด้านล่าง งานเข้าสิครับทีนี้ บิลลี่เห็นแบบนั้นก็รีบหาทางเข้าไปช่วย ขณะนั้นรถก็กำลังจะพุ่งตกลงมา เพราะรับน้ำหนักไม่ไหว บิลลี่ตัดสินใจวิ่งไปหยิบที่นอนนุ่มๆมาวางรองไว้ เพื่อไม่ต้องการให้รถตกลงมากระแทกแรงขึ้น มึงจะบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายรถนะไม่ใช่ทุเรียน ไม่นานรถก็พุ่งตกลงมาจากด้านบน ใครเห็นก็ว่าตาย แต่บิลลี่ใช้พลังของตัวเองรับรถไว้ได้ครับทำให้ทุกคนบนรถปลอดภัย ทุกคนขอบคุณบิลลี่ จากนั้นเฟรดดี้ก็เดินตามมา บิลลี่ดีใจมากๆและโมให้เขาฟัง นายเห็นหรือเปล่าว่าพวก ฉันยกรถได้ เห็นสิ นายยิงสายฟ้าใส่รถบัสเกือบทำพวกเขาตาย บิลลี่ตอบกลับไป นายอิจฉาฉันละสิท่าเออดี รู้ไหมฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อให้มีเหมือนนาย นายคิดว่านี่คือตัวนายงั้นหรอ นายเพิ่งจะอายุ14เอง นายมีแค่พลังวิเศษ เที่ยวมาโชว์ตลกให้ทุกคนดู พูดจบเฟรดดี้ก็เดินจากไป บิลลี่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจคำพูดของเฟรดดี้เลยสักนิด บอกว่าเขาจะทำตามใจตัวเอง เพราะว่าโตแล้ว ขณะนั้นเองซูเปอร์วายร้ายก็ตามมาเจอบิลลี่ทำให้เขารู้ว่าไอ้หนุ่มคนนี้แหละ คือผู้ถูกเลือกจากพ่อมดซาแซม บิลลี่ก็งงสิครับ มันมาทำอะไรวะ จะมาขอลายเซ็นหรือเปล่า เอาพลังของนายมาให้ฉัน หรือว่านายอยากตาย พูดจบซูเปอร์วายร้ายก็จัดการชกไปที่หน้าของบิลลี่ และเสยคางเข้าไปอีกหนึ่งที บิลลี่คิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่เพียงคนเดียวบนโลกนี้มาตลอด รู้สึกว่ารอบนี้เขาจะได้ใช้พลังฮีโร่จริงๆแล้วนะซูเปอร์วายร้ายเดินตามมาและยังพูดย้ำคำเดิม ถ่ายทอดพลังของแกมาให้ฉันได้แล้ว บิลลี่อาศัยจังหวะนี้ต่อยไปที่เป้าของมัน แต่นั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยซูเปอร์วายร้ายเลยจัดการลากเขาขึ้นมาบนท้องฟ้า และใช้หมัดชกไปที่หน้าทำให้บิลลี่ลอยตกลงมา เขาหาทางพยายามบินขึ้นเพื่อไม่ให้ตัวเองตกลงกระแทกพื้น และแล้วบิลลี่ก็สามารถบินได้สักที เขาดีใจมากๆจนลืมว่าตอนนี้ตัวเองอยู่บนถนน10ล้อไปแดกสิครับทีนี้ ซึ่งซูเปอร์วายร้ายก็ไม่ได้ลดละ ตามมาสู้อีกรอบ ดูเหมือนตอนนี้บิลลี่จะเสียเปรียบเอามากๆเลยนะครับ บิลลี่พยายามหาทางหนี โดยไม่คิดจะใช้พลังของตัวเองที่มีอยู่ จนตอนนี้เขาถึงขั้นจนมุม เขาตะโกนเรียกชื่อซาแซม เพื่อให้ร่างกายกลับมาเป็นปกติ และใส่จังหวะนี้หนีรอดไปได้ บิลลี่กลับมาที่บ้านและถูกพ่อกับแม่จับได้ว่าเขาโดดเรียนอีกแล้ว เลยต้องถูกปรับทัศนคติซะหน่อย เด็กๆทุกคนในบ้านช่วยกันปะติดปะต่อเหตุการณ์ จนรู้ว่าบิลลี่คือซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งหมดเลยเข้ามาให้กำลังใจเขา แถมยูจินเด็กแว่นยังช่วยค้นหาที่อยู่แม่ที่แท้จริงของบิลลี่จนเจอ และรู้ว่าเธอเปลี่ยนนามสกุลหลังจากที่เขาหายตัวไป บิลลี่รู้แบบนั้นก็รีบวิ่งหนีออกจากบ้านไปตามหาแม่ ระหว่างนั้นเฟรดดี้ก็ถูกซุปเปอร์วายร้ายจับเป็นตัวประกันและพากลับมาที่บ้าน บิลลี่มาที่อพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่งและเดินขึ้นมาที่ชั้นบน ตรงมาที่ห้อง 707 เขาเคาะประตูจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูออกมา เขาโชว์ของเล่นที่แม่มอบให้วันนั้นให้เธอดู แม่ นี่ผมเอง บิลลี่อยากจะเข้าไปสวมกอดเธอ แต่ดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ เธออธิบายให้เขาฟัง ตอนนั้นแม่อายุ 17 แล้วโดนไล่ออกจากบ้าน และพ่อของลูกก็ไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเลย ภาพย้อนกลับมาในวันนั้น เธอพยายามตามหาบิลลี่และเห็นเขาอยู่กับตำรวจทำให้เธอรู้ว่าพวกเขาจะดูแลบิลลี่ดีกว่าที่เธอจะให้ได้ครับ เธอเลยตัดสินใจทิ้งบิลลี่ให้อยู่กับตำรวจ เขาร้องไห้ออกมาและตอบกลับไป ที่ผมอยากมาหาแม่ก็เพื่อจะมาบอกว่าผมสบายดี ตอนนี้ผมต้องกลับไปหาครอบครัวจริงๆของผมแล้วพูดจบบิลลี่ก็เดินจากไป ขณะนั้นเองเฟดดี้ก็ได้โทรศัพท์เข้ามา แต่ไม่ใช่เสียงของเฟดดี้ครับ เป็นเสียงของซูเปอร์วายร้ายที่ตอนนี้สั่งให้เขากลับมาที่บ้าน ไม่งั้นเด็กๆในบ้านจะถูกฆ่าทั้งหมด ไม่นานบิลลี่ก็กลับมาถึงบ้าน เขาหมดทางเลือกถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ด้วยวัยที่ยังเด็กไปทำให้บิลลี่ไม่กล้าที่จะต่อสู้กับมันครับซูเปอร์วายร้ายใช้พลังเปลี่ยนประตูบ้านให้เป็นประตูมิติ เชื่อมโยงไปที่ปราสาทของพ่อมด เพื่อต้องการให้บิลลี่มอบพลังทั้งหมดให้มัน เด็กๆทุกคนขอร้องบิลลี่ไม่ให้ทำแบบนั้น เขาตัดสินใจเดินตามมันเข้าไปซูเปอร์วายร้ายสั่งให้ปีศาจทั้ง7ตัวออกมา มันบังคับให้บิลลี่จับไม้เท้าและพูดชื่อตัวเองออกมา เพื่อที่จะรับพลังทั้งหมดในตัวของบิลลี่ เขาบอกกับมันว่าพวกปีศาจนี้มันหลอกใช้นายอยู่นะ ระหว่างนั้นได้มีของเล่นแบ็กแมนลอยมาใส่หัวโล้นๆของซูเปอร์วายร้าย <laughs> เฮ้อหัวแบบนี้น่าตบจริงๆไม่ใช่ใครที่ไหนครับฝีมือของเด็กๆในบ้านที่ตามมาช่วยบิลลี่นั่นเองซูเปอร์วายร้ายเปลี่ยนเป้าหมายตรงมาที่เด็กๆแทนบิลลี่เห็นแบบนั้นก็เลยจัดการหยิบของเล่นขึ้นมาและแทงไปที่หลังของมันพร้อมกับเหวี่ยงไปชนกับผนังจากนั้นเขาก็สั่งให้เด็กๆรีบวิ่งไปที่ประตูทางออกแต่หายังไงมันก็หาไม่เจอนะเจอแต่ประตูเต็มไปหมดพอเปิดดูก็มีแต่พวกปีศาจซ่อนอยู่หลังประตูนั่นไม่มีบานไหนที่กลับไปโผล่บ้านได้เลยเฟดดี้แนะนำให้บิลลี่คิดถึงที่ไหนก็ได้มันจะได้ไปโผล่ที่นั่นเขาทำตามที่เฟดดี้บอกและพาทุกคนหนีรอดจากพลังของซูเปอร์วายร้ายได้อย่างเฉียดฉิวทั้งหมดมาโผล่ที่บาร์แห่งหนึ่งคิดดีไม่ได้เลยนะวิลลี่ระหว่างนั้นซูเปอร์วายร้ายก็ตามมาทำให้ทั้งหมดต้องวิ่งหนีกันอีกรอบบิลลี่สั่งให้ทั้งหมดเข้าไปหลบในสวนสนุกกันก่อนและทำตัวให้กลมกลืนกับที่นี่เพื่อไม่ให้ถูกจับได้บิลลี่ก็เลยเรียกชื่อตัวเองทำให้ร่างกายของเขากลับมาเป็นปกติแต่นั่นไม่ใช่ความคิดที่ถูกเสมอไปซูเปอร์วายร้ายเห็นสายฟ้าผ่าลงมาที่สวนสนุกทำให้มันรู้ว่าบิลลี่หลบอยู่ที่นั่นเขาอาศัยจังหวะชุลมุนรีบหาที่ซ่อนซูเปอร์วายร้ายตามมาพร้อมกับตะโกนขึ้นแกไม่คู่ควรกับแชมเปี้ยนแกมันก็แค่ไอเด็กขี้ขลาดพูดจบมันก็จัดการใช้พลังโจมตีผู้คนที่อยู่ในสวนสนุกบิลลี่บอกกับทุกคนถ้าซูเปอร์ฮีโร่ช่วยครอบครัวตัวเองไม่ได้มันก็ไม่ใช่ซูเปอร์ตีนไก่สิจริงไหมจากนั้นเขาเปลี่ยนตัวเองกลับไปร่างซูเปอร์ฮีโร่และเขาไปจัดการซูเปอร์วายร้ายเฟดดี้รู้ว่าถ้ามันใช้พลังเรียกปีศาจทั้ง7ตัวออกมาจะทำให้พลังมันหมดลงแมรี่รู้แบบนั้นจึงคิดแผนหลอกล่อให้มันเรียกปีศาจทั้ง7ตัวออกมาเพราะถ้ามันทำแบบนั้นมันก็จะเป็นแค่คนแก่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งซูเปอร์วายร้ายใช้พลังเรียกปีศาจทั้ง6ตัวออกมาและจัดการสั่งให้พวกมันจัดการทุกคนบิลลี่ตามมาฆ่าปีศาจทีละตัวแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับพอความสามารถของปีศาจแม่งก็เก่งโคตรๆล่องหนได้แถมยังมีพลังเยอะอีก ฉากนี้ขมคอกันเลยทีเดียวแปรงฟันบ้างหรือเปล่าวะกินปากไม่ใช่เรื่องตลกทั้งหมดถูกพวกปีศาจจับมาเป็นตัวประกันบิลลี่รู้ว่าตอนนี้เขาหมดทางที่จะเอาชนะเขายอมคุกเข่าต่อหน้าซูเปอร์วายร้ายและใช้มือจับไปที่ไม้เท้าเพื่อมอบพลังทั้งหมดให้มันระหว่างนั้นบิลลี่ก็ได้นึกถึงวันที่พ่อมดซาแซมเลือกเขาเป็นแชมเปี้ยนมันทำให้เขาคิดขึ้นได้ว่าต้องคอยปกป้องบัลลังก์ต่อจากพ่อมดซาแซมและพลังนี้ไม่ใช่ใครก็ได้มาง่ายๆต้องเป็นผู้ถูกเลือกเท่านั้นบิลลี่ใช้ไม้เท้าฟาดไปที่หน้าของซูเปอร์วายร้ายและสั่งให้ทุกคนมารวมพลังกันที่ไม้เท้าพร้อมกับให้พูดชื่อซาแซมพร้อมกันจากนั้นทุกคนก็แปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่และรู้ว่าตัวเองมีพลังวิเศษแตกต่างกันออกไปบิลลี่สั่งให้ทุกคนต่อสู้กับปีศาจทั้ง7ตัวส่วนเขาจะจัดการปีศาจตัวที่อยู่ในซูเปอร์วายร้ายเองบิลลี่หลอกล่อจนปีศาจตัวสุดท้ายยอมออกจากดวงตาของมันได้สำเร็จทำให้ตอนนี้ซูเปอร์วายร้ายไม่ต่างอะไรกับคนแก่คนหนึ่งเขาเรียกชื่อซาแซมใช้พลังจากสายฟ้าจัดการปีศาจตัวสุดท้ายจากนั้นก็พาซูเปอร์วายร้ายกลับมาที่สวนสนุกบิลลี่จัดการควักดวงตาเรืองแสงของมันออกมาทำให้ปีศาจทั้ง7กลับเข้าไปอยู่ในนั้นและตอนนี้บิลลี่สามารถใช้พลังของตัวเองจัดการซูเปอร์วายร้ายจนมันยอมแพ้ครับทุกคนปรบมือชื่นชมบิลลี่และเพื่อนๆฮีโร่ของเขาโอ้โห หล่อเลยดีทีนี้ จากนั้นทั้งหมดก็กลับมาที่ปราสาท และคืนดวงตาเรืองแสงกลับไว้ที่เดิม ปีศาจทั้ง7ตัวถูกสาปให้กลายเป็นหินอีกครั้ง กลับมาที่บ้านเด็กๆทุกคนนั่งทานข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขทำให้บิลลี่รู้ว่าทุกคนในบ้านหลังนี้ คือครอบครัวที่ดีที่สุดของเขา จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ